ล่างหมกท่านพี่น้อง ล่างหมกท่านทรงรอบใบครับ
ล้างเพราะว่าพร้อมกินเลยไปกินก็อยากเลย
อืมพร้อมกินครับ แช่น้ำเกลือเพิ่มความกรอบ กลมกล่อมอร่อยครับ
พอลูกค้าไปอยากกินเลยก็ต้องล้างล้างตลอด
อืม ล้างด้วยน้ำ ใส่พิภพครับน้ำบาดาลครับพี่น้อง
กินแล้วติดใจทุกราย
อืม เนี่ย สดๆเลยลูกโตๆพี่น้องเนี่ย ลูกโตๆเนี่ย
คัดลูกไม่สวยออก
เออ คัดสวยๆสดจากสวนนะครับพี่น้อง สดจากสวน
ลูกยิ่งอันลูกแม่กินอะไรแห้งหวาน
เออ
แต่เราไม่อยากให้มันหนูนะ
สดจากสวนครับพี่น้องสร้างกิโลเห็นบ้างเลยเนี่ย แต่ช่างครับ
อยากสร้างก็สร้างยากให้ก็สร้างยาก
อยู่นี่ใส่ถุง หกคูณสิบสี่ได้พี่น้อง ถุงหกคูณสิบสี่ นี่ล่างแล้วก็ใส่ตะกร้า ล้างน้ำสะอาดนึ่งน้ำแล้วก็มาแช่น้ำเกลือ นึ่งน้ำแล้วก็ เอาใส่ ตะกร้าให้มันเสด็จน้ำนะครับพี่น้อง ตะกร้าให้เสด็จน้ำ นี่ลูกสวยๆเลยครับ
เอาใส่ถุงไหม
เอาเด้อเท่าไรก่อน จังโล
นี่ยังหมดแรง
หมดจังโลตอนนี้ออเดอร์ตอนแรกเนี่ย
แปดโลเก้าโลนะ
แปดโลพี่น้อง
เก็บได้ซ้ำนี่ล่ะ
อืมมันสุกว่าท่าน
เราถ้าเริ่มฤดูกาล
ละ เนี่ยน้องก็เริ่มมันสุกว่าท่านครับพี่น้อง
เหลี่ยมบ่ทันว่าบ่สุกบ่ได้ขายสุก
มันเหลี่ยมว่าท่านมันเหลี่ยมว่าท่านนุ่ยเขียวหลายอยู่เหลี่ยมว่าท่าน อืม
ใช่วะ
พอดี
อืมเอาใส่อีกสองสาม
อ่าหนึ่งกิโล ว่างใส่แล้วบ่เนี่ย
อันอยู่ข้อรถมันมีถุงใส่อยู่เด้ไปเบิ่งเบิ่ง สตับไว้กันจ้ะสตับ เอามา
อ่าเต็มโลแล้วพี่น้องเต็มโลแล้วอ่า พอดีเนาะ
อิหยัง
เลยไปเนี่ยพอดีเลยดิ
กระแถมมันเดี๋ยวนะกาจะตรงมั้ง
อ่า สองถุงแล้วพี่น้อง สดๆเลยครับพี่น้องสดๆเลย เหลี่ยมว่าท่านพี่น้องพี่น้อง ก็ เอฟซีเพิ่นเห็นก็โทรมาครับ ผู้ละโลสองโล
สองโลสี่โลกับอีกสองโลเป็นหกเป็นแปดโล
อืม นี่ครับ อีกกอกสดๆเลยครับพี่น้องเก็บมาแล้วครับ มาล้างน้ำสะอาดก็นึ่งน้ำแล้วก็แช่น้ำเกลืออันนี้คือพร้อม
ได้ตั้งหน้าร้าน
อันนี้คือพร้อมกินได้เลยพี่น้องนี่ พร้อมกินเลย บ่ทันได้ตั้งหน้าร้านครับมัน <coughs> บ่ทันเหลี่ยมหลาย ให้ถุง สดๆเลยครับพี่น้อง
ต้องไปถึงแบบนี้
อีกนิดนึงนี่ อ้าวโอเค
บ่พอแล้วนี่
นี่ครับพี่น้องเก็บเองขายเองปลูกเองครับ อันนี้ก็เอาออเดอร์ไปส่ง เอฟ ซี อยู่ในตลาดนะครับเนี่ย
มัน เอฟ ซี ซัวออเดอร์ส่งลูก
เออ
ออเดอร์ไปรับลูก
ไป นะครับลูกไส้พร้อมครับพี่น้อง เอฟ ซี ในตลาด
ออเดอร์รับลูกตอนไปโรงเรียนโอ้ยเลยล่ะเนี่ย
นี่ครับช่วยเหลี่ยมๆนะครับนี่ เหลี่ยมๆเป้งๆเลยครับพี่น้อง
อ
อ้าว
อเดอร์ไปรับลูกชาย
แจ็คเท่าไหร่แจ็คถุง
ต้องเอาหัวถุงที่หาละเถอะ
สองสี่ห้าห้าแล้ว หกก็เปียดเก้ากัน
แต่เป็นนี่เดียวล่างให้ไม่เบิดนี่เดียว
ไปเบิร์ดทั้งเปียดได้ป่ะ
อืมเดี๋ยวมันไปมันได้หมด
เดี๋ยวพี่น้อง เหลี่ยมๆนะครับนี่อ๋อซิมซิม อืม เริ่ม เปรี้ยว หวานฝาดนิดหน่อย อืม อืม คลิปหน้าพอไหมนะครับพี่น้อง คลิปนี้พามาเบิ่งการ ตั้งหมอท่านเตรียมหมอท่านไปส่งลูกค้าครับพี่น้อง คลิปหน้าพอไหมครับ อืม หนึ่ง เสียน้ำเกงตัวรสชาติดีนะพี่น้อง นี่ครับเหลี่ยมยบๆเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ